โอเค เดี๋ยวเราจะ test เดินเบาก่อน test เดินเบาก่อน
ได้เลยใช่ไหมพี่
กดสวิตช์แดง
เอาอะไรอุดนี่ก่อนรั่วป่ะ
สวัสดีครับ พบกับ MAD MOTO EP นี้นะครับสำหรับ EP นี้เนี่ย ผมก็มีนัดที่จะไปทำท่อนะครับ พอดีว่าอยากผ่าท่อแล้วอยากได้ท่อแบบทรงเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเดิมๆกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำของใหม่ โอเคนะครับ โอเค ก็เปิดสวิตช์ นี่ก็เป็นรถท่อทรงเดิม ของเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงกัน นี่ก็เป็นเสียงรอบเดินเบาปกตินะครับ เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟัง โอเคนะครับ ก็เสียงประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว ไปที่ร้านท่อเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ จะเพราะขึ้นไหมนะครับ โอเค งั้นเราไปกันเลยครับ ครับมาทำหนึ่งคันแต่มากี่คนครับ
มาห้าคนห้าคันครับ
ให้กำลังใจ <laughs> มาให้กำลังใจทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ครับมันยังไม่ทำ
ครับพอเราชมรมท่อเดิมกันหมดนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวสังเกตรถแต่ละคันของพวกเรานะครับ ชมรมท่อเดิม
แผ่นนู้นไม่เดิมอยู่นะ
อ๋อนี่
ชมรมรถเดิม
เรารถเดิมมีคันนี้ มีทำมา เดี๋ยวเราไปฟังเสียง เดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องบอกว่าวันนี้วันเสาร์
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อเดิมก่อนไปเปิดร้านฟังก่อน ว่ามันเสียงประมาณไหน เดินเบาอะไรยังไงนะครับ รอบมัน
เบา อันนี้เบานะ
นี่เดินเบา
เสียงเพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ย
อ๋อ
ไหนทำดิ นี่ครับ อยากได้ดังนะครับ
เอาลองเบิ้ลเด้อ โหป้ายทะเบียนสั่น
เงียบเงียบ
เงียบเงียบเงียบ
อันนี้ท่อเดิม
ก็ดังแค่นั้นนะครับท่อเดิม เดี๋ยวเราก็จะทำการผ่าท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คืออะไรครับ คือแคท
นี่น่าจะเป็นแคป เดี๋ยวเขาก็จะมาเชื่อมกับ
อ๋อ ออกแล้วครับ อันนี้มันคืออะไรพี่คือแคทใช่ไหม อันนี้คือท่อแคท อ๋อแต่ดูนะครับข้างในนี่คือท่อแคทมันก็จะมีข้างในเป็น อะไรมองเห็นไหมเป็นเหมือนรังผึ้งอยู่ หนักเหมือนกันเนี่ย อันนี้คืออะไรพี่ อันนี้ก็คือแคทอันนี้ที่เราจะเอาออกใช่ไหม อ๋อเราก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับและตัวข้างในนั้นนะ ไหน อ๋อไม่มีอะไรเลยโอเค อันนี้ก็ไว้เหมือนเดิมไม่มีอะไรที่เราออกคืออันนี้ โอเค
อันไหนคือแคท
นี่แค่นี้เอง
ดึงออกเลย
แล้วก็มีแค่นี้
อันนี้แคท
ได้แล้วเอาอันนั้นออก
ออกไม่หมดเลย
โอเคนะครับก็เสียงดังหน่อยข้างในเมื่อกี้เสียงดัง จริงๆแล้วก็มี อะไรนะมันก็มี ท่อ มันมีตรงกลางนะเป็นแคทนะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้
ใช่
มันก็จะเป็น เนี่ย
มันจะอยู่ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้คือมีแคทอันนึงเสร็จแล้วตรงนี้อีกอันนึงที่เป็นแบบเหมือนกองเมื่อกี้ที่ให้เราดูตรงนี้กลวงๆไม่มีอะไรเลยครับ
ตัวไม่มีอะไรเลย
เป็นเหมือนท่อกลวงธรรมดาเสร็จแล้วก็จะเอาตัวนี้ออกแล้วก็จะทำตัวนี้ใหม่ทางสูตรของร้านที่เขาบอกกันนะ เดี๋ยวยังไงเรามาฟังเสียงตอนเสร็จแล้วกันเขาไม่ให้ถ่ายละมันเป็นสูตรของร้าน
อะไรอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะ test เดินเบาก่อน test เดินเบาก่อน
ได้เลยใช่ไหมพี่
กดสวิตช์แดง
เอาอะไรอุดนี่ก่อนรั่วป่ะ
นี่คือเดินเบานะครับ
คอรั่ว
เรียกเหรอ
ลมออกป่ะ
เบิ้ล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 
เฮ้ยมัน
อีก
สุดเลยสุดเลย รถแรลลี่แล้วนี่หว่า
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เอารอบตัดดิเอารอบตัดดิ อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะอัดคลิปอ่ะ
ควันขึ้นแล้วเว้ยควันขึ้นแล้วเว้ย
เอาเสียง สี เอารอบตัดเอารอบตัด เอาครับยังไงฝากร้านหน่อยครับฝากร้านหน่อย
ค่ะฝากร้านท่อbigรังสิตด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ครับ ครับก็เสียงดีครับเสียงเพราะมากเลย ยังไงก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ร้านข้างล่างให้นะครับว่าเป็นร้านไหนอยู่ที่รังสิตนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับรับรองเสียงรอบนี้มันมากเดี๋ยวให้พี่บีลองก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเสียงสะใจ
รถไปก็ไม่ได้ทำนะเดี๋ยวรอสับอย่างเดียว
ไปเลย
ไม่เอาคว่ำนะ อายุเดินมา
เสียงแม่งแน่นดีว่ะ แน่นขึ้น เป็นไงครับ
โอเคครับเสียงไม่ลั่นมาก
ใช่ใช่แต่
แต่ว่าช่วงมันจะมีช่วงที่ยิงเหมือนท่อบิ๊กไบค์อยู่
ใช่กำลังจะบอกเลยมันเหมือนชอบบิ๊กไบค์
ใช่ใช่ มันเหมือนท่อสูตรที่ คือดังปั๊บปั๊บปั๊บ
เห็นนะครับ 300L ก็ทำเหมือนกันนะครับมาเรามาฟังเสียงเดินเบา 300L กันก่อน เปิดแล้วสตาร์ทไม่ติดด้วย เกียร์ค้างเกียร์ค้าง แต่มันมืดตื้อๆอย่างเงี้ย โอเค เนี่ยรอบเดินเบา 300L นะครับ
แรงลมแรง
พี่บีเบิ้ลเครื่องหน่อยเบิ้ลเครื่องหน่อย
ลมแรง
โอเค
ไอ้นี่มันลั่นเยอะจังวะ